หนึ่ง
วันเกิดพี่น้ำไง
Happy birthday to you คุณยายจะกินเซนอิทซึแล้ว
มีพลังแล้ว
ว้าว เอ๊ะน้ำหอมอยู่ไหนเนี่ย
น้ำเป็นอะไรเนี่ย
น้ำหอมเป็นเนซึโกะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามที่ปุ่มนี้นะคะ สามหมูซ่า
ตอนนี้นะคะเราจะไปส่งต้นน้ำที่บ้านคุณยายใช่ไหมคะพี่ออโต้ต้นน้ำกับข้าวหอมต้องอยู่บ้านคุณยายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่นะคะ กับพี่ออโต้นะคะ จะต้องทำงานบ้านก่อนนะ เพราะว่าบ้าน
แล้วก็ ไปรับหนูแล้วก็ไป
เปื้อนอยู่เลยต้องไปทำงานบ้านหลายอย่างเลย
แม่ไปรับหนูแล้วก็ไปรับแล้วก็ไปซื้อเค้กนะ
ไปซื้อเค้กอะไรคะวันนี้
ไปซื้อเค้กทอง
เค้กทอง
เค้กลิงของต้นน้ำวงกลม
ไปซื้อเค้กลิงของต้นน้ำวันนี้วันอะไรอ่ะ
เค้กวันนี้วันวัน เดือนห้า
วันที่ห้าเดือนพฤษภา
หนูห้าห้า
หนูห้าห้าคือหนูเกิดวันที่ห้าพฤษภาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเท่ากับปีนี้ต้นน้ำนะคะเขาจะครบรอบอายุที่ห้าขวบนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ
แล้วหนูล่ะ แล้วหนูล่ะ
นี่แต่ว่าก็จะมีข่าวร้ายเศร้าใจตรงที่เราไม่มีเค้กให้ต้นน้ำนะคะเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์โควิดออกไปซื้อเค้กก็ไม่ได้รายได้ก็น้อยมาก เราต้องช่วยกันประหยัดปีนี้ต้นน้ำก็เลยจะไม่มีเค้กเป่าขอเลื่อนเป็นปีหน้านะคะ เลื่อนเป็นปีหน้าแล้วกันนะวันเกิดปีนี้คงไม่มีหรอกแล้วลูกเนาะ
เจ็ดพันด้วยหน้าได้เลยไปแล้ว
ไปดิ ก็ปีหน้าไงเดี๋ยวปีหน้าค่อยจัดไงครับ
หน้าได้เลยไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวน้ำไปรอบ้านคุณยายก่อนเดี๋ยวแม่ไปทำงานบ้านก่อนเนาะ
มันเกิดอะ แม่ซื้อ
เรื่องเป่าเค้กก็ไม่ต้องคิดมากเพราะว่า เราไปซื้อเค้กไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้ห้ามออกไปเดี๋ยวติดโควิด
แม่ครับ แม่ครับแม่ซื้อขนมก่อนแล้วค่อยแม่มารับหนูนะ
อ๋อได้แต่เรื่องเป่าเค้กไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ใช่
อืมดีมากเลยช่วยแม่ประหยัดใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะตอนนี้รายได้เราน้อยมากเลยใช่ไหมครับ
แล้วหนูล่ะ หนูยังไม่ได้เลย
โอเคตอนนี้นะคะเราก็ไปส่งสองคนนั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคือต้นน้ำกับข้าวหอมนะคะ แม่กับพี่ออโต้นะคะก็จะมาทำเซอร์ไพรส์วันเกิดของต้นน้ำโดยที่ต้นน้ำไม่รู้ตัว ต้นน้ำแบบงงๆอ่ะ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับเป็นไงบ้างครับพี่โต ก็คือเราเตรียมความพร้อม
ได้แล้วครับ
ในการจัดวันเกิดของต้นน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ให้เขาเป่าเล่นเฉยๆนะคะ เป็นดินน้ำมัน แล้วก็มีเทียนวันเกิดด้วยเขียนว่า Happy Birthday แล้วก็มีลูกโป่งนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายห้อย Happy Birthday นะคะ ส่วนเค้กยังไงเอ่ยไปพาไปดูเค้กหน่อย
นี่ครับ
ตามมาดูเค้กกันเลยค่ะ นี่เค้กของต้นน้ำนะคะ มีมีต้นน้ำยืนอยู่ตรงนี้
It's expensive
<laughs> ไม่ใช่
มัน expensive สุดๆไปเลย
นี่นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำการปักเทียน มีเทียนอยู่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเอาเนี้ยตั้งตรงนี้เลย ต้นน้ำยืนแบบนี้เป็นทันจิโร่เลย เค้กมีเป็นรูปอะไรเอ่ยพี่โต้
รูปพวกเราครับ รูปสามหมูซ่า
เค้กนะคะก็จะเป็นรูปของพวกเรานะคะ สามหมูซ่า ก็จะแต่งตัวเป็นเคียวจูโร่ใช่ไหมครับ แล้วก็กิยู แล้วก็เป็นคานาโอะนะคะ แล้วก็จะให้ต้นน้ำเป็นทันจิโร่ยืนอยู่ตรงกลาง และรอบๆเค้กนะคะ ก็จะมีตัวละครของดาบพิฆาตอสูร มีแว่นสำหรับปาร์ตี้วันเกิดด้วยนะคะ แล้วก็มีที่เป่าอะไรปูดๆด้วยพี่โต มาเป่าแบบนี้ใช่ไหม
นกตกใจ
นกตกใจ นกแอบอยู่ โดยรวมแล้วนะคะก็พร้อมที่จะรอรับต้นน้ำมาแล้ว ใครเป็นคนไปรับเอ่ย
พ่อ
คุณพ่อนะคะเป็นคนไปรับต้นน้ำจากบ้านคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าต้นน้ำนะว่า เจอเซอร์ไพรส์จะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
เพราะว่าโดนแม่หลอกว่าไม่ใช่วันเกิด
โดยแม่หลอกว่าจะไม่จัดงานวันเกิดให้ โอเค เดี๋ยวตัดฉากไปดูตอนที่ต้นน้ำกลับมาเลยนะคะ
ไปแล้วครับ
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ต้นน้ำก็มาถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะ เสียงเคาะประตูใช่ไหมคะ
ไปครับ
ไปเปิดเร็ว ไปเปิดเร็ว ฮะ อะไรอ่ะ วันนี้วันเกิดใครอ่ะ เขียนว่ายังไง เขียนว่ายังไง
เดี๋ยวว่าเป็นเป็น happy birth หนู
Happy Birthday
อันนี้แค่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเทียนไว้เป่าค่ะ
เฮ้ยน้ำน้ำรู้ไหมว่าวันเกิดน้ำอ่ะ
วันเกิดต้นน้ำเหรอ
แต่ทำไมต้นน้ำถือของขวัญลงมา
เฮ้ย ต้นน้ำถือของขวัญมาได้ไงอะ
สีเขียวอ่ะ
สีเขียวของใครอะ
ของยาไอ้ของหนูครับ
ของหนูน้องมาจากไหนครับ
เอามาจากยาครับ
ของคุณยายให้เหรอ เดี๋ยวน้องใส่แว่นก่อนใช่ไหม อ่า น้องหอมใส่แว่นเร็ว
เล่นอะไร
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้เร็ว นี่ แว่นเสร็จแล้ว ใส่แว่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
น้องหอมสีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
สีม่วงค่ะ พี่โจสีอะไรครับ
สีฟ้าครับ
สีฟ้าครับ นี่ แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ มีปาร์ตี้ด้วยครับ เป่าครับ
อันนี้ครับ
ของพี่โจมีอันนี้สีส้ม อ่า ของน้องหอม เอาทำไมของน้องหอมไม่ดังอ่ะ เฮ้ย โอ้ยช้างเหรอ เสียงช้างเหรอ แท้แดนี่นะคะต้นน้ำเค้กแม่แกะออกมาให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือทันจิโร
มี ทัน่จิโร
นี่ไงอานาโอ
่ ตอนนี้นะคะเราก็ปักเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะนี่นะคะเดี๋ยวพร้อมจะจุดกันหรือยังคะปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
เค้ก
Happy birthday to you.
เอาเลย
เป่า
ต้นน้ำเป่าเลยครับ
เป่าเลยวันเกิดห้าขวบแล้วครับ โอ้
อือหื
เป่า
อ
เออ
อืมพร้อมแล้วเปิดไฟได้
ไหนต้นน้ำอ่ะ อันไหน อันไหนทันจิโร่
อันไหนคะจิโร่
อันนี้ทันจิโร่กับกิยู
น้องหอมนะคะน้องหอม
หอหอมมาดูสิคะ
น้องหอมตัวน้องหอมอยู่ไหนคะ
หอมอยู่ไหนคะ
เอ๊ะน้องหอมอยู่ไหนเนี่ยน้องหอมเป็นเนซึโกะ
น้ำเป็นอะไรเนี่ย
พี่โต้นี่นี่พี่โต้
เจโต้เป็นอะไรครับ
เซนิสึครับนี่ครับ
พี่โต้นั่งอยู่นี่นี่ครับ
หลับหลับครับหนูอยู่หนู
หลับ
แล้วก็
อยู่
แล้วน้ำเป็นอะไรครับ
ต้นน้ำ
หนูมันกิยูนี้ครับ
เดี๋ยวตัดเค้ก
ตัดเค้กเลยเอาเทียนออกกันดีกว่า
ต้องใช้นี่
เอามีกดลงไปกดลงไป
ต้นน้ำกลัวกลัวโดนตัวเองเหรอลูก
โอ้ขาดแล้ว
เอ้ยตัวกิยูขาดไปแล้วอ่ะทุกคน
โดนโดนดาบอะไรเนี่ยดาบอะไรคะ
ดาบอะไรเนี่ย
ดาบศักดิ์สิทธิ์
กดลงไปที่กดลงไปครับ
นี่เป็นดาบกิยู
อุ้ยตายเลย
กิยูโดนอสูรไปจัดการแล้ว
ว่าไง
นี่ อืม
คือเค้กก็จะเหนียวนิดนึงนะเออ
อู้ อู้ อู้จิโร่
โอ้
โอ้
เซนิสึตาย
เฮ้ยโดนโดนโอ้ลอกเป็นแผ่นเลยอะ
โอ้โห
นี่โอ้โหไม้เมโล ไม้เมโล
อืมพี่
แถวนี้ใช่ไหม โอ้ไม้เมโลยาวมากเลย แล้วก็ตัวการ์ตูนในนี้นะคะที่เป็นอย่างนี้กินได้นะคะ
ผมไม่ได้
กินได้ค่ะทางร้านบอกว่ากินได้ค่ะ กินได้หมดทุกอย่างเลยเอาเซนอิสึให้คุณยายกินก่อน
อิ่มข้าว
เร็วเร็วเร็วคุณยายจะกินเซนอิสึแล้วเซนอิสึ
อุ้ย
อ้ามคุณยายกินเซนอิ
อื ม
เรื่องนะ
สึไปแล้วคุณยายมีพ้ลังอ่ะ
โอ มีพลังแล้ว
ว้า คุณยายเป็นกลายเป็นอสูรไปแล้วกินเซนอิสึไปแล้ว สนุกใหญ่เลย โอ้โห เดี๋ยวไปดูพี่โตพี่โตไม่สนใจอะไรเลยเค้กอร่อยไหมครับ
ก็พอใช้ได้ครับ
อร่อยเหรอ โอเคใช่ไหมครับ แล้วแล้วคุณอร่อยไหมครับ ก็ผมว่ามันก็ใช้ได้ดีนะ แต่ว่าอืมไขมันจะสูงเกินไปไหมเนี่ย อ๋อนี่ไม่ใช่ของนกนะสายฟ้า
กินนะ
สายฟ้า
ไฟฟ้า
อ๋อไปดูกินซีซุอืม
กินทันจิโร่นะ
ต้นน้ำมากินฮาจิโร่เลยต้นน้ำ
กินได้จริงเหรอ
กินได้ดิให้คุณยายกินต้นน้ำก็ได้
อืมหยุดหนูกินเอง
มาไม่เอาให้คุณยายกินต้นน้ำไปเลย
กินตายแน่
ต้นน้ำกินทันโอ้โหต้นน้ำกินตัวเอง
กินได้
กินได้ลูกเป็นขนม
หมดเนี่ย
กินได้กินได้
กินได้อ่ะ อืมไม่กระดาษเลย
เป็นเหมือนขนมกระดาษอะตอนนี้นะคะ ถึงวินาทีที่ต้นน้ำรอคอยเฮ้ยคืออะไรเนี่ย น้องหอมให้อะไรพี่น้ำเนี่ย
หนูให้หนูหนูให้หนูให้ของขวัญต้นน้ำ
อ่า หนูให้ของขวัญต้นน้ำ
ของขวัญคืออะไรคะ ไม่รู้จะอะไร
คืออะไรเอ
งูไปน้ำ
่ย
อยากรู้ อยากรู้มาก
อืม
อยากรู้
อยากรู้อ้าวน้องหอมไม่รู้เหรอว่าหนูให้อะไรพี่อ่ะ
อ๋อจริงด้วย
หนูให้ของเล่น
เฮ้ยได้อะไรอะนะ
ได้อะไรอ่ะนะต้นน้ำ
อันนี้มัน
เฮ้ยเฮ้ยมีลายเป็นลายสก๊อตอะไรอ่ะ ฮะ
ว้ายทันจิโร่ ว้าว หมอนหมอนทันจิโร่
เป็นหมอนทันจิโร
หมอนทันจิโร่
่
น้ำน้ำมันเป็นหมอนแล้วมันก็คือยกใส่เข้าไปในผ้าได้ด้วย
โอ้ดีใจ
อยากรู้อ่ะนี่หมอนทันจิโร่
เอามือใส่ได้ด้วยหรือเปล่า
น่ะน่ะน่ะมันเอามือใส่เป็นผ้าห่มได้เลยมันนอนอย่างเงี้ย
เอาอย่างเงี้ย
ก็นุ่มดีนะ
เล่นซาเนซิโกะแล้ว
ค่ะ
อือหือไหนขอขอดูหน่อยสิ
อยากดูอยากแกะ
นี่เป็นอย่างนี้เล
อยากแกะอีกอะครับ
ย อ่ะไปแกะของใครอีก แกะของใคร
แกของหนู
แกะอันนี้ของแม่อะของพี่ไหม
แกครับ
แกะของแม่เหรอ
แกของหนูตอนนี้หนู
อ่า แกะของแม่
แกะได้น่าจะดีนะ
ตาหนูแล้ว
เนาะ
ตาหนูแล่้ว
ของแม
พ่อช่วยพ่อช่วย
นะ
แกะ
ดีมากด้วยที่จำได้
โอ้ยแกะดีๆสิลูกของแม่ของมีค่าราคาแพงมากเลยนะ
ใช่แพงมาก
แพงมากนะคุณยาย
อยากแกะมา
คุณยายอะซื้ออะไรมาของหนูอะแพงมากเลยนะบอกเลย
โอ้ย
หนูอยากแกะ
ดูจากกล่องสิหรูหราหมาเห่ามากเลยเนี่ย
หนูอยากแกะ
คุณยายไม่มีอะไรให้หรอกมีแต่หัวใจกับชีวิตนี่
หนูอยากแกะ
โอ้โห ให้หลานทั้งชีวิตเลยนะคะเนี่ย
มุกเดียว
ใช่
มุกนี้เขาใช้มาตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วนะ
อันนี้มุกใหม่
เอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เรามาลุ้นกันเลยนะคะ
ไปตึก
ไปเช็ดไปเช็ด
คืออะไรอ่ะ
เอาหายไปไหน
มันคือ
ลูกแกะ
จิ้งจก
นี่มีลูกด้วยมีลูกด้วยเห็นไหม
เอาเอาไหน เอาไหน
นี่ต้นน้ำดูลูกดูลูกตุ๊กแก
ตู้อยู่นี่
เอา
สิ
ลูกลูกลูก
ไหนนะอยากเลือกอันไหน
เห็นไหม
เดือนไหน
ลูกตุ๊กแกเต็มเลย
เอาของคุณยายก็เอาของพี่ตุ๊
ครับเอาคุณยายครับโอ้โห
เอาของคุณยาย อ่า
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ของพี่มันเป็นสิ่งที่แพงที่สุด
น้ำไม่ชอบของแม่เหรอน้ำ
น้ำแก อะ
อ้าวไม่กลัวเหรอคะ
อะไรอะน้ำพี่จะบอกให้นะผมให้มันแกะหมดแล้ว
อะไรอะ ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อ้า
ไดโนเสาร์ ไดโตเต๋า
ไดโนเสาร์
แกะเลยนะ
แกะเลยครับ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ข้างในไม่ใช่ลูก
มันแกะร้อยชั้นนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
มีบันไดอยู่แม่มีบันได
ของจริงเปล่า
เฮ้ย
มีบันไดอยู่
โอ้
เฮ้ยเนี่ยอะไรมีบันไดด้วย
โอ้ยมันเป็นบันไดเหรอ
ไดโนเสาร์ไต่ขึ้นไป
ได้ยังไงลูก
ใส่เลยให้คุณ
คล้ายๆนกเพนกวินไป
โอ้คล้ายๆเลย
พ่อใส่เลยใส่
ต้องใส่ถ่านลูก
ใส่แผ่นใส่แล้ว
อ๋อใส่มาแล้วด้วยโอ้
ว้า ว
อุ้ยต้นน้ำชอบไหมเนี่ยโอ้โห
ใช่
มีเจ้าไดโนเสาร์โอ้โหไต่ขึ้นบันไดเลื่อนด้วยเลย
มือขึ้นล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้นี่แล้วขึ้นแล้
มันไปเองมันไปเองลูก
ว โอ้ก็มาที่ปากยังมาที่ปาก ว้าวสไลเดอร์โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยาฮู
ชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ อ่ะอยากแกะไหนอีก
เอา อันนี้เหรอโอเคโอเคแกะเลย โต้ พี่อยากจะบอกคำใบ้นะมันเป็นเรื่องวันพีซ ว้าว อันนี้คือดาบครับ
โซโล
โซโลเหรอครับ
ตัวนี้มีดาบครับ
ไหนตรงไหนมีดาบ
ตรงนี้ครับ
อ๋อมีดาบอุ้ยทำไมฟันทำเหมือนต้นน้ำเลยนะทำฟันแบบนี้สิเอ้ยเหมือนกันเลยโอ้โห พี่โตเรื่องมาเหมือนต้นน้ำมากเลย
แกะต่อไป
ตอนนี้ของน้องหอมให้พี่น้ำใช่ไหม
แกะต่อไปอะไรอ่ะ
อันนี้ของพ่อ
คะ อ้าวของหอมอยู่ไหนคะ
ของพ่อของพ่อให้พี่น้ำ
อาจจะแกะให้พ่อของน้องหอมมันเป็น
อ่ะเดี๋ยวขอแกะขอแกะให้พี่น้ำก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเดี๋ยวเผื่อพี่น้ำแบ่งไง
ของของของหอมอยู่ในรถนี่เดี๋ยวพ่อให้
เออเผื่อต้นน้ำแบ่งนะ
เดี๋ยวพ่อพาไปดูในรถนะคะ
เดี๋ยวเผื่อพี่น้ำแบ่ง
น้ำแบ่งพี่ด้วยดิ
มีเยอะเลยเดี๋ยวพ่อให้หนูเยอะเลยนะ
พี่อยากให้น้ำแบ่ง น้ำว่านี่คือสมุดลูฟี่
พี่น้ำ ถ้าถ้าเป็นถ้าเยอะอ่ะต้นน้ำแบ่งพี่ได้ไหมแบ่งน้องได้ไหมอะ
เอาวันนี้วันเกิดพี่น้ำนะคะ
แบ่งได้
ครับ
ให้น้องเล่นด้วย
ครับ
น่าเห็นไหม
นะ
แกะเฮ้ย
เออ
หนึ่ง
พ่อเกิดพี่น้ำไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เลโก้
โอ้
เละเละ
เลโก้
เลโก้
เละ
เยอะหมด
โอ้โห
เลโก้
เลย
เลโก้อะไรอ่ะ
โอ
เลโก้ฮีโร่
้ มันเยอะขนาดนี้
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อันนี้ อันนี้อ่ะดาบพิฆาตอสูรครับ
เรื่องอะไรลูก ดาบพิฆาตอสูรหมดเลย
แรงมากไป
พี่น้ำพี่น้ำจะแบ่งตัวไหนให้พี่โตบ้าง
อนิเมะ
ซานิมิ
พี่เลือกพี่เลือกสองกล่องนะ เนี่ย
พี่โตอะไรกับอะไรครับ
เซนิสึกับซานิมิเนี่ยครับ
ซานิสึกับซานิมิ
อ่าให้น้อง
ตัวโน่ได้หนึ่ง
และน้องหอมเอาอะไรคะ
เอา อาราสอง
เชอบู
เนสโกะ
ชิโนบุกับเนซึโกะ
หนูได้สี่กล่องโอ้
โอ้พี่น้ำ
อะไรให้พ่อ
นะสี่กล่องเลย
ได้สี่กล่องเลย
อะไรให้พ่อล่ะครับ
เออพ่ออิโนสุเกะไหม พ่อหมูป่า พ่อหมูป่า เพราะพ่อก็แต่
อีพ่อได้แล้ว
พ่อแต่งเป็นตัวนี้นะ
พ่อเป็นอิโนสุเกะนะแต่อีกไม่นานนะจะได้เห็นพ่อเป็นตัวนี้เลยนะคะรอชมคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวพ่อจะแต่งตัวเป็นตัวนี้แล้วจะเอาดาบมาโชว์ด้วยต้นน้ำครับต้นน้ำชอบของขวัญชิ้นไหนมากที่สุดครับ
แกะแล้วนะ มันจะชอบทั้งหมดน้ำไม่ชอบนี่เหรอ
ชอบทั้งหมดเลย
ชอบโซโล่ด้วยอะ
ชอบโซโลด้วยชอบทุกอย่างเลยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้นะคะ
อันนี้ชอบไหมครับอันนี้ชอบไหมครับ
พวกเรานะคะก็ต้องขอตัวลาก่อนใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความสนุกของพวกเรา อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย